สวัสดีครับผู้ชมครับ เข้าสู่รายการทันสถานการณ์บ้านเมืองครับ คุณผู้ชมอยู่กับผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณนะครับ และในวันนี้นะครับ พิธีกรรับเชิญของผมนะครับก็คือดรเกษมเพ็ญภินันท์และบกลายจุดครับ คุณสมบัติบุญงามอนงค์ครับ สวัสดีครับทั้งคู่ครับสวัสดี
อาจารย์สวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับสมบัติ
ครับวันนี้นะครับเรื่องราวของการยกเลิกเวทีกปปสให้ไปรวมกันที่เดียวที่สวนลุมพินีเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นมากๆสำหรับพี่น้องชาวไทยนะครับชาวกรุงเทพเนี่ยรู้สึกเอ้ยจริงหรือเปล่าข่าวลือหรือเปล่าหรืออะไรหรือเปล่าอาจารย์เกษมเลยครับ
ใช่ครับ อ๋อเป็นจริงครับก็เมื่อเมื่อคืนคุณสุเทพก็ได้ประกาศ
เป็นจริง ครับ
ยุติการชัตดาวน์
ครับ
แบงคอกแล้วฮะ
อ๋อคราวนี้เริ่ม
ก็
restart แล้วอ่าครับ
ก็ทีนี้ก็ restart ด้วยการไปอยู่ในที่เดียวกัน ก็คือชุมนุมในบริเวณสวนลุมเท่านั้นคืนพื้นที่คืนท้องถนนให้กับชาวกรุงเทพได้ใช้ตั้ง
ครับ อืม ครับ
ตั้งแต่แยกปทุมวันยันถึงอโศกนะครับ
อืม
ทุกเวทีไปอยู่ที่นั่น
ครับแต่ยังมีที่เหลืออยู่นี่ครับ
ก็ที่สวนลุมพินีอย่างที่วันนั้นเราแนะนำไงอาจารย์
โอ้นะ
ก็
อาจารย์เจษฎาก็แนะนำว่าทำไมไม่ไปรวมกันที่สวนลุม
ก็ทำโอ้โหขอบคุณมากอืม
ใช่
รอบรั้วกรอบชิด
ใช
ใช่
นะการดูแลจะได้เรียบร้อย
่
ใช่ ความปลอดภัยในแง่ของการ
อืม
ครับ
คำนึงความปลอดภัยหลังจากเกิดเหตุการณ์
ครับ มีทางเข้าออกก็จำกัดต้นไม้ก็เยอะเวลาใครยิงอะไรมาก็ติดต้นไม้
แน่นอน
ครับ
ปลอดภัยนะครับอาจารย์ครับก็ยังเหลืออยู่อีกสองสามเวทีไม่ใช่เหรอที่ยังไม่คืน
ครับ
ก็มีที่ราชดำเนิน
จะ ราชดำเนิน
ครับ
กองทัพธรรม
ของกองทัพธรรมแล้วก็ของคปทที่ผ่านที่เลยไปในพื้นที่ชาญมรุเชษฐ์แล้วก็ที่หนึ่งที่ไม่ยอมเด็ดขาดแล้วก็ออกมาโวยวายเมื่อคืนนี้ก็คือเอ่อเวทีกปปสที่แจ้งวัฒนะของ
อ่าผ่านฟ้า ชมัยมรุเชษแถวนั้นครับ ครับ อืม อืม
เอ่อหลวงพ่อพุทธอิสระหรือหลวงปู่ไม่หลวงปู่ฮะหลวง
หลวงปู่หลวงปู่
หลวงปู่เนี่ยของหลวงปู่ยังอยู่เพราะฉะนั้น
ปู่ฮะ ยังอยู่ฮะอิสระจากการเป็นพุทธ
ของหลวงปู่ไม่อยู่ในการบังคับบัญชากปปสเหรอหรือยังไง
ฮะ
เอ๊ะจริงๆหลวงปู่นี่เขายอมรับเป็นกปปสไหม
คือเริ่มต้นเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของกปปสจนกระทั่งในช่วงการแยกเวทีในแง่ของการชัตดาวน์กรุงเทพแล้วเขาไปตั้งอยู่ที่นั่นนะ
ครับ อืม
อืม
ครับ
แต่ก็เราก็ไม่เข้าใจเหมือนกันในระยะหลังเนี่ยคือการเคลื่อนไหวทั้งหมดก็เป็นอิสระก็คือสมชื่อท่านนะเป็นอิสระจากพุทธไม่พออิสระจากทุกอย่างนะตอนนี้ทำทุกอย่างเองอย่างเป็นอิสระ
อืม อืม ครับ
แล้วก็ออกมาวิพากษ์วิจารณ์คุณสุเทพ
อืม
เมื่อวานนี้
ที่เมื่อวานนี้ที่เอ่อเหมือนกับทำให้ขวัญกำลังใจของคนที่มาชุมนุมกปปเสีย
อืม ครับแล้ว
เพราะว่าไม่ได้มีการสื่อสารนี้อาจารย์งี้
ไม่คุยกัน
หลวงปู่เนี่ยแกบอกว่าคุณสุเทพเนี่ยไปยุบได้ยังไงไม่สื่อสารกันก่อนบอกกันก่อนก็เหมือนกับที่คุณสุเทพเคยวิพากษ์วิจารณ์
อืม ครับ เคยบ่นเหมือนกัน
หลวงปู่ว่าไปเจรจาคุณสมชายนะแต่ว่าไม่ปรึกษาตัวเองนะ
ครับ
เออ
คือภาพคู่นี้ทำให้เห็นว่าความเป็นเอกภาพภายในขบวนเนี่ยไม่เกิด
ไม่เกิดขึ้นในช่วงหลังนะ
อืม
ครับ
และการเคลื่อนไหวส่วนมากก็เหมือนกับเอ่อต่างคนต่างเคลื่อน
ครับ
ครับ
นะ
อืมทุกคนเป็นพระเอกหมดเลยทุกคนเป็นพระเอกขอเป็นพระเอกไม่มีใครขอเป็น
และหลายครั้ง
sidekick หรือเป็นพระรองเลยเป็นพระเอกกันอย่างเดียว
ก็ประมาณนั้น
เหรอ
ก็เป็นพระหนึ่งหนึ่งก็มีพระแล้วก็ขาด
ฮะ
อ๋อโอเค
เอกคนเดียวนั่นเอง
ใช่ครับ
มีพระ แต่ไม่ใช่เอกเป็นพระสุวิทย์
พระสุวิทย์
<chuckles> ใช่ครับ
ครับโอเค
ครับ
แต่ยังไงก็
ครับนั้นการการยกเลิกมารวมกันหรือยังไงมันมันน่าสนใจไหม
ก็คือ คือมันน่าสนใจอย่างน้อยที่สุดนะชีวิตคนกรุงเทพส่วนหนึ่งก็เป็นปกติมาก
ครับ ครับ
อืม
ขึ้นนะฮะ
ต้องขอบคุณจริงๆเลยอ่า
ใช่ คืนความเป็นปกติขอบคุณท่านที่ท่านเอื้ออาทรต่อ
ครับ อืม
พี่น้องชาวกรุงเทพ
ผมว่างานเนี้ยคุณสุเทพได้ใจเหมือนกันนะได้ใจผมนะว่าอืมเขายุบไปรวมกันเนี่ยต้องชื่นชมจริงว่าเป็นคนที่เริ่มเสียสละถอยหลังหนึ่งก้าวแล้ว
อืม เป็นสองจังหวะนะน่าสนใจก่อนหน้านี้เนี่ยวันมะรืนเนี่ย
ครับ อืม
ก็มีวันซืน
เมื่อวานสื่อครับ
วันซืนเนี่ยวันซืนนี่ก็พูดถึงว่าพร้อมจะเจรจาคุณยิ่งลักษณ์
อืม
ใช่ครับ
อันนี้น่าตกใจนะเพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยคุณสุเทพประกาศว่าจะไม่เจรจาในทุกวิถีทาง
ครับ ครับ
พอคุณสุเทพประกาศปุ๊บนะหุ้นดีดเลย
อืม
พอวันที่สองวันต่อมาเนี่ยประกาศยุบเวที
ครับ
ไปอยู่รวมกันที่ลุมพินี
อืม ครับ
ผมคิดว่าช่วงหลังในช่วงปลายสัปดาห์เนี่ยคุณสุเทพเนี่ยตัดสินใจอยู่ในภาวะที่เรียกว่าอะไรยอมอะรับฟังคนอื่นมากขึ้น
อืม ครับ
แล้วก็ยอมรับว่าเพื่อที่จะนำไปสู่การคลี่คลายคือให้ความร่วมมือมากขึ้นอันนี้ต้องถือ
อืม หรือชมรายการเราเมื่อวานนี้เราให้คืนดีกันให้เสวนากัน
ครับ อ่า
น้องยิ่งลักษณ์เป็นยังไงสบายดีหรือเปล่าอ้าวพี่เทือกเป็นยังไงวันนี้หน้าดำขึ้นหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะ
อย่างน้อยก็เป็นศิษย์เก่ามหาลัยเดียวเก่า
เอออย่างน้อยก็เป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีๆอ่ะอาจจะทักเป็นภาษาเหนือก็ได้เพราะคุณสุเทพจบมหาวิทยาลัยเชียงใหม่
เชียงใหม่คณะเดียวกันรุ่น
อ่าฮะ
ที่เดียวกันเป็นรุ่นพี่รุ่นน้องกัน
พี่รุ่นน้องกัน อ่า
โอ้โหทักทายกันไม่ต้องคุยเรื่องว่าจะเจรจาอะไรก็ได้
เออ
คุยว่าเออบรรยากาศเก่าๆของมชตอนนี้เป็นยังไงตอนนี้เชียงใหม่อยู่ดีไหม
อ่า
อืม
ว่ายิ่งตอนนี้นายกอยู่เชียงใหม่ใช่ไหม
หมอกควันปัญหาหมอกควัน
อ่าปัญหาหมอกควันเป็นยังไงคุยกันไอ้เรื่องที่มันเป็นคอมมอนก็เรียกว่า
อ่าใช่
ครับ
แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่างเรามีอะไรร่วมร่วมกันได้บ้าง
อืม
ก็คุยเรื่องนั้นก่อน
อืม
แล้วคุยกันบ่อยๆเดี๋ยวมันก็แก้ปัญหาหมดเองไม่ต้องไปเจรจารอบเดียวจบเจรจากันเรื่อยๆเมื่อวานผมเชิญท่านอาจารย์โคทมมาอาจารย์โคทมบอกโอ้เจรจาอย่างเงี้ยเจรจาบ่อยๆเลยเจรจาเรื่อยๆวันแรกๆไม่ต้องคุยอะไรกันมากกินข้าวกันก่อนก็ได้
ครับ อืม ครับ
อ่ากินก๋วยเตี๋ยวนะไม่ต้องกินเกาเหลานะอ่ากินก๋วยเตี๋ยวคือกินเส้นไง
อืม เอามีเส้นกัน
กินเส้นกันก่อนถ้าเกาเหลามันไม่กินเส้นกันครับ
อ๋อ โอเคแต่ว่ามีคนอย่างนี้อาจารย์เขาวิจารณ์อย่างนี้อีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยมวลชนกบสในโซเชียลเน็ตเวิร์กนะเขาก็พูดกันว่าท่วงทำนองเนี่ยเป็นจังหวะเคลียร์พื้นที่เคลียร์พื้นที่เพื่อให้เพราะช่วงนี้มีทหารมาอยู่เต็มกรุงเทพเลย
อืม ครับ
อ๋อ
อืม
เขาก็วิเคราะห์กันอีกทางนะอาจารย์เขาวิเคราะห์ว่านี่ไม่ใช่แนวทางถอยแต่เขาวิเคราะห์ว่านี่เป็นการเคลียร์พื้นที่เพื่อเปิดพื้นที่ให้ทหารเนี่ยเข้าสู่ปฏิบัติการอะไรบางอย่าง
ครับ อืมคืออย่างนี้คนอยู่บนโซเชียลมีเดียเนี่ยเป็นคนพิเศษจริงๆ
ครับ
คืออยู่อยู่หลังจออ่ะ
ครับ
อือฮึ
คือ <laughs> อยู่หลังมือถือไม่โผล่หน้าหาใครอะนะ
อือฮึ
แต่คนที่เขาประท้วงอยู่เขาอยู่บนเวทีเนี่ย
เออ
เขาเป็นเขาร้อนจริงเขาเหนื่อยจริงเจ็บ
ร้อนจริง เจ็บจริง
อืม
จริงเขาไม่อยู่ในห้องแอร์เขาไม่นักรบในห้องแอร์เขานักรบบนสนามรบเขาย่อมรู้ว่าเขาลำบากยากเข็ญยังไงเพราะ
อ๋อ
ใช่
ครับ
ฉะนั้นการถอยหรือ retreat เนี่ย
ครับ
มันก็เป็นการเริ่มต้นที่ดีและการเจรจาเนี่ย น่าสรรเสริญมากนะครับ เพราะว่าผู้คนจำนวนมากผมคิดเลยลองทำโพลดูก็ได้
ครับ
คนไทยจำนวนมากบอกดีใจ
อืม
อย่างน้อยมีความหวังละถึงจะลิบหลีลิบหลีแต่มันก็ยังมีความหวังเห็นแล้วแต่เดิมมันมืดสนิทเลยมองไม่เห็น
ครับ ครับ
ครับ
คือการเจรจาเนี่ยไม่จำเป็นต้องครั้งเดียวจริงๆแล้วในแง่ของปรากฏการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองทั่วโลกเนี่ยการเจรจาเนี่ยมันไม่เคยเกิดขึ้นครั้งเดียวนะมันใช้ระยะเวลาที่ยาวนานแต่อย่างน้อยที่สุดนี่คือสัญญาณที่ดีของการ
ครับ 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 อืม
อืม
เริ่มต้นที่ทั้งสองฝ่ายที่คู่เป็นคู่กรณีกันเนี่ยเริ่มมาพูดคุยท่าทีแต่ว่าที่ท่าทีตรงส่วนนี้เนี่ยสิ่งที่เราอยากจะเห็นต่อว่าทั้งหมดเนี่ยคำนึงถึงอนาคตของประเทศชาติอนาคตสังคมแค่ไหนอันนี้เราต้องจับตาดูกันไปแต่อย่างน้อยที่สุดเรื่องหนึ่งเนี่ยที่ถือว่าจะเป็น
ครับ ครับ ครับ
ทิศทางที่ดีขึ้นคืออะไรก็คือว่าคงจะต้องมีการพูดถึงภายใต้กรอบกติกาประชาธิปไตยหรือรัฐธรรมนูญมากขึ้นอย่างน้อยที่สุดที่เห็นเห็นเนี่ยก็คือว่าภารกิจล่วงหน้าภารกิจพื้นฐานที่สุดคือจัดการการเลือกตั้งให้เสร็จสมบูรณ์เพราะอย่าลืมว่าตอนนี้เนี่ยปัญหาเริ่มมันลุมเราแล้วว่าการเลือกตั้งไม่ไม่เสร็จเนี่ยมันมาเรื่องอะไรเรื่องที่กระทบกับคนมากที่สุดนะแต่ว่าอาจจะเกิดขึ้นในก็คือในแง่ของการจัดการเรื่องงบประมาณอย่าลืมนะงบประมาณปีสองห้าห้าแปดเนี่ยมันจะต้องเริ่มต้นได้แล้วนะครับในแง่ของหน่วยงานต่างๆที่
ครับ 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 อืม ครับ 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 คือห้าเจ็ดยังใช้ไม่ได้เลยฮะใช้ได้บ้างนะ
ห้าเจ็ดยังใช้ไม่ได้แต่ห้าแปดต้องเริ่มเพื่อจะรู้ว่าทำอะไรแต่ถ้าเกิดคุณไม่มีสภาคุณไม่มีคนที่รับผิดชอบตรงส่วนนี้งบประมาณห้าแปดมาอย่างไรนี่ยังไม่นับแง่ของการเจรจาความต่างๆที่อยู่ในขั้นตอนไม่ว่าจะเรื่องของสวัสดิการสังคมเรื่องของแรงงาน
ห้าแปดอืม ครับ ครับ
ปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นและแม้แต่การ คู่ความหรือว่าคู่คู่สัญญากับต่างประเทศล่าสุดนะฮะที่ที่เป็นข่าวเรื่องน่าเสียใจนิดหนึ่งก็คือว่ามันมีการประชุมในแง่ของของสภาสสสมาพันธ์รัฐสภาทั่วโลกซึ่งของรัฐสภาไทยก็เป็นหนึ่งในสมาชิกแต่นี้ปัญหาของเราคือเราไม่สามารถจะส่งใครไปเป็นตัวแทนได้เพราะเราไม่มีสภาไม่มีตัวแทนที่จะคือตัวแทนนั้นคือต้องเป็น
ครับ ครับ อืม ครับ อืม ครับ
ข้าราชการคือการเมืองนักการเมืองเข้าไปที่จะมีบทบาทเป็นตัวแทน
ครับ ทีนี้ก็เหลือแค่สว
สวไม่ได้ฮะ
ไม่ได้
ต้องเป็น สสเท่านั้น
อ๋อต้องเป็น
ฮะ
member ของฝ่ายที่เลือกตั้ง
ใช่ Member of Parliament ล้วนๆอันนี้คือปัญหาที่มันเกิดขึ้นเพราะจริงๆในบทบาทของรัฐสภาเนี่ยผมยกตัวอย่าง
นะครับอื ม ครับ ครับ
รัฐสภาในปัจจุบันนี้มันไปไกลกว่าที่เราคิดแล้วนะไปไกลกว่าในเรื่องของการตรวจสอบการที่มาของอำนาจแต่รวมคนเหล่านี้เนี่ยมีบทบาทในการเจรจาเบื้องต้น
ครับ ใช่
เจรจาเบื้องต้นเพื่ออะไรเพราะว่ามันไม่ได้แค่คุยกับรัฐบาลนะ
อืม
บรรดาสสกรรมาธิการต่างๆในแต่ละฝ่ายก็คุยกันฮะในแต่ละประเทศอย่างเช่นเรื่องของสิทธิเรื่องของการค้าต่างๆเรื่อง
ครับ อืม ครับ
แก้กฎหมายต่างๆมันต้องไปด้วยกันอย่างกรณีของอาเซียนเนี่ยยกตัวอย่างเอ่อไม่ใช่แค่รัฐบาลเท่านั้นฮะบรรดารัฐสภาสสต่างๆกรรมาธิการต่างๆก็มีบทบาทในแง่ของว่าโอเคมันมีกฎหมายชุดไหนที่ขัดแย้งกันกฎหมายชุดไหนคือขั้นตอนเหล่านี้ทุกหน่วยองคาพยพของสังคมมันไปเคลื่อนไปทั้งหมดการเลือกตั้งมันจึงสำคัญการเลือกตั้งเป็นทางผมคิดว่าอันนี้อาจจะเป็นหนึ่งประเด็นหนึ่งที่สำคัญที่ที่ทางกปปสคือรัฐบาลและกปปสคุณสุเทพเองจะต้องเห็น
ครับ ครับ อืม ครับ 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 อืม อืมครับคือมันยืดเยื้อมานานแล้วล่ะนะเอาละคราวนี้เรามาดูเรื่องวันนี้เรามีภาพอะไรมาบ้าง
เห็นใจต่อประเทศชาติใช่
โอเค
เพื่อ ผู้ชมกำลังสนใจว่าเอ๊ะโซเชียลมีเดียเขา talk หรือว่าพูดถึง เรื่องอะไรกันไม่ทราบภาพพร้อมอย่างนะครับ ภาพพร้อมขึ้นได้เลยนะครับ
อ่าวันนี้ขออนุญาตเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
อ่า เรื่องวันนี้มีอะไรหลักๆครับ
มีภาพที่ผมอยากจะเรียกว่าตายละเดี๋ยวคอมพิวเตอร์ผมไม่พร้อมผมขออภัย
อ่าขอขึ้นที่จอได้ไหมครับจอมายัง
ขอขึ้นได้เลยครับ
นะฮะคือเรื่องราวที่เกิดขึ้นบนบนโซเชียลมีเดียที่พูดกันเยอะๆตอนนี้ก็คือเรื่องนี้แหละ
อ่า
เรื่องที่ยุบเวทีนี่แหละอันที่หนึ่งซึ่งประชาชนเนี่ยก็ตื่นเต้นบางคนก็แบบประเภทวิตกกังวล
ใช่ครับ
โอ้โหเรื่องนี้ซีเรียสไหมซีเรียสไหมอะไรต่างๆนี่อันนี้รูปอะไรเนี่ยคนกำลังนั่งหลับ
โอเคโอเคอ่าดีมากเลยอันนี้มวลมหาประชาชนเหมือนกันครับ
ครับทำอะไรเอ่ย ครับ
เป็นภาพกิจกรรมการสอบเทียบ
โอ้โห
ไม่ใช่สอบเทียบครับขอโทษที
การสอบ
สอบ
สอบเข้าสอบเข้าเตรียมอุดม
เข้าเตรียมอุดม
โอ้โห
เออ
คนสอบทำไมมันน้อยจังเลยเนี่ย
น้อยไหนอาจารย์
มันก๊อปปี้แบบภาพนี้ก๊อปปี้คนว่า
นี่เขา นี่นี่เขาจัดที่ Impact เลยนะ
โอ้โหเตรียมอุดม
ผมผมตกใจมากนะภาพนี้ผมผมรู้สึกว่าโอ้โหนี่มันม็อบเด็กหรือไงนี่ นี่
อืม
นะผมคิดว่านี่มันกำลังนี่นี่ก็เป็นภาพหนึ่งที่มีการพูดคุยกันว่าแต่เรื่องระบบการศึกษาเรื่องอะไรอันนี้ก็เกี่ยวข้องกับทางการเมืองกันนะ
อืม ครับ อืม
เรื่องการปฏิรูปนะเรื่องการการที่โรงเรียนถูกปิดอะไรเงี้ยนะ
อ่า ครับ
วุ่นวายนะครับ
คนต้องไม่ต้องแข่งขันเข้าโรงเรียนเดียวกันเยอะขนาดนี้
ใช่เพราะล่าสุดเนี่ยมันมีการทำทำเอ่อรายงานโรงเรียนที่มีคุณภาพดีที่สุดอันดับที่หนึ่งคือโรงเรียนมหิมหิดล
ครับ อ๋อครับ อืม
เอ่ออันที่อันดับที่สองเตรียมอุดมสามสวนกุหลาบ
ครับ อืม
อืม
คือจะเห็นได้ว่าในในการสอบเข้าโรงเรียนพวกนี้การการแข่งขันมันสูงมาก
ครับ อืม
ดังนั้นเนี่ยคือแทนที่การกระจายคุณภาพการศึกษาให้ไปในที่ต่างๆปรากฏว่ากระจุกตัวอยู่ในโรงเรียนที่มีชื่อเสียงไม่กี่โรงเรียนเท่านั้น
ครับ ครับ อาจารย์ ถ้าคนสอบเข้าเยอะแยะรับนิดเดียวเขาคัดคนไหม
อืม อืม คัด
แล้วมันจะเก่งไหม
เก่ง
เออมันก็เก่งกันเนี่ยก็เก่งเพราะว่าคนเก่งมาอยู่รวมกันใช่
ถูกคัดอยู่แล้ว
มันก็เก่งแต่ทำไมเราไม่ดูโรงเรียนที่แบบโอ้โหไกลๆทุรกันดารแต่เด็กเก่งมีเด็กเก่งๆมาเข้าแพทย์ได้เด็กเก่งๆเข้าวิศวะจุฬาได้อย่างเงี้ย
อาจารย์
พวกเนี้ยถือว่าสุดยอดนะไกลๆแต่เก่ง
อาจารย์ผมเนี่ยมีความคิดเรื่องพวกนี้นะ
ครับ ครับ
คือเด็กในอุดมเนี่ยบางทีเขาไปแข่งทำหุ่นยนต์หุ่นยนต์เนี่ยนะ
อืม
มันไม่ใช่มันไม่ใช่หลักสูตรที่ โรงเรียนสอนนะแต่มันเกิดจากความสามารถของเด็กในการเรียนรู้ด้วยตัวเองเด็กบางคนนี่แทบไม่ต้องเข้าโรงเรียนแล้วนะมันอ่านหนังสือมันสอนเขาเตรียมอุดมได้นี่นะ
อ่า ครับ อืม อืม
สามารถสอบหาก็มหาลัยยังได้เลยอย่าว่าแต่เตรียมอุดม
อืมใช่
คือมันเก่งขนาดนั้นน่ะ
ใช่
ดังนั้นเนี่ยเราควรส่งครูเก่งๆที่โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยไปสอนอยู่บ้านนอก
เออมันก็ได้เก่ง
คือครูเก่งอ่ะครูก็ต้องไปสอนกับเด็กที่เขาต้องการคนคนคนโค้ชเก่งๆใช่ไหม
อืม ครับ
สุดท้ายมันก็กลับมาในแง่ของการกระจายทรัพยากร
อืม
และการให้โอกาสแต่คนที่ได้โอกาสที่ด้อยกว่า
ครับ
อืม
อืม
นั่นนั่นคือช่องทางหนึ่งที่จะลดความเหลื่อมล้ำและปฏิรูป
ครับเพราะฉะนั้นปฏิรูปการศึกษาเนี่ยอย่างเงี้ยมันถือว่าไม่ใช่ปฏิรูปแล้ว
ใช่ ครับ
จมปลักอยู่ในวิธีการเมื่อสมัยสักสี่สิบปีที่แล้วเลย
ครับ
หรือก่อนหน้านั้นก็ไม่รู้นะครับคือมันจมปลักเกินไปหรือเปล่ามันควรจะพัฒนาว่าโอกาสในการกระจายการศึกษาเนี่ยเด็กแม่ฮ่องสอนก็เก่งเท่ากับเด็กเตรียมอุดมได้
ครับ
ใช่
อย่างนี้ถือว่าจะเป็นการพัฒนาการศึกษาที่แท้จริงครับ
ใช่ครับมันก็ต้องกลับมาพูดในเรื่องการกระจายทรัพยากร
โอเคครับเอาละภาพต่อไปครับ
โอเคภาพที่สองนะครับภาพที่สองเป็นภาพที่เกิดเหตุเมื่อวานก่อนที่ผมเล่าให้ฟังว่ามีทางกาดกปปสเนี่ย
ภาพนี้นี่ตื่นเต้นมาก ครับ อืม อืม
ไป ไปปิดล้อมที่กรมชลใช่ไหมครับ
โอ้
แล้วก็มีเจ้าหน้าที่เนี่ยถูกซ้อมนะครับเนื่องจากว่ายังคงปฏิบัติหน้าที่อยู่
ครับ อืม ขัดคำสั่งเหรอหรือยังไง
นะครับ ขัดคำสั่งกปปสครับ
โอ้ครับ
ชัตดาวน์นะครับทีนี้ ภาพนี้เป็นภาพของข้างล่างข้างล่างเนี่ยเป็นบุคคลดังกล่าว
อืมครับ
นี้เป็นเพิ่งจะได้เห็นภาพว่าเจ้าหน้าที่คนไหนที่ถูกซ้อม
เออ เขาท่าทางหงอยเหมือนกันนะเนี่ย
โอ้ได้ข่าวล่าสุดว่าไม่กล้าออกจากบ้านเลยตอนนี้
อืม
ครับ
มีคนพยายามติดต่อขอสัมภาษณ์แต่ว่าไม่กล้าให้สัมภาษณ์
ดูผมเป็นตัวอย่างผมยังออกจากบ้านได้ทุกวันนะครับเพราะนั้น
ครับ
ไม่เป็นไรหรอกครับประสบการณ์ชีวิตโดนมันสักทีหนึ่งแต่ว่าครั้งต่อไปความกลัวจะกลายเป็นความกล้านะครับ
ผมผมคิดว่าคนที่โดนแบบนี้เขาต้องการกำลังใจ
ใช่ครับ
อืม
นะครับผมอย่างนี้อาจารย์วุฒิพงศ์ผมอาจารย์ทั้งหลายเนี่ยเราสละค่าวิทยากรนะ
ครอบครัวต้องให้กำลังใจ ครับ
ถ้าสามารถถ้าเจ้าหน้าที่ท่านเนี่ยพร้อมที่จะมาร่วมเวทีกับเราเนี่ยเปิด
อืม ครับ
ครับ
ทางเลยแล้วมาช่วยเล่าให้ว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไง
อืม
เรา
เออ
คุณรู้สึกยังไง
ยินดีเรายินดี
เชิญมาร่วมรายการ
นะแล้วเราหักค่าวิทยากรทั้งหมดเลยทิ้ง
ครับ อืม
อาจารย์ยินยอมไหม
ยินดียินดี
ยินดีครับ
ยินดีนะเพราะว่ายังไม่เคยได้เลยใช่ไหม
ในครั้งนั้น ก็คือไม่ต้องพูดได้ไหมเอาเรื่องต่อไปภาพต่อไปเลยอันนี้ภาพ
<chuckles>
อ่ะโอเคครับภาพที่สามภาพที่สามแทนแทนมาหรือยัง
นี้ สงสารเขาครับ อืมภาพที่สาม
เดี๋ยวนะผมหาภาพไม่เจอ
โอ้เนี่ยนะคนทำงานตั้งใจทำงานแต่ปรากฏว่าไม่ได้รับการตอบสนองบางทีเขาจำเป็นต้องทำงาน
อ่ะ โอเคอาจารย์
อันนี้รัฐบาลประชาชนอะไร
โอเคมันเป็นข้อความว่าไม่เอารัฐบาลโกงประชาชนฮะเป็นติดป้ายอยู่ที่โรงพยาบาลหนองบัว
อ๋อ ครับ
นครสวรรค์
อืมเกิดอะไรขึ้น
คือมันก็มีการเคลื่อนไหวในโลกโซเชียลเน็ตเวิร์กก็เราจะไปเห็นภาพประมวลภาพโรงพยาบาล
ครับ
แม้แต่ที่กระทรวงสุขก็ขึ้นป้าย
ใช่ครับ
นะต่อต้านรัฐบาล
อ๋ออันนี้คือที่โรงพยาบาลขึ้นป้ายแล้วแล้วแล้วทำไมมันดูเหมือน
มันวุ่นวายอยู่ใช่ไหม
ป้ายมันกำลังจะลง
ถูกครับก็ปรากฏว่ามีประชาชนจำนวนหนึ่งเนี่ยไปประท้วงต่อต้าน
ครับ <coughs> ครับ อืม
นะครับ ประเด็นก็คือว่าเขามองว่ากระทรวงสาธารณสุขเนี่ยโดยเฉพาะบุคลากรระดับบริหารเลยเริ่มแต่ปลัดกระทรวงเลยมีการจัดตั้งนี่ก็มีข่าวมีข้อมูลออกมาว่ามีการมามาอะไร
ครับ อืม
เหมือนเหมือนมาลงรายชื่อกันให้ทำสิ่งเหล่านี้แล้วก็มีคำสั่งให้ทำทั้งขบวนเลย
อ๋อ คือจริงๆแล้วกระทรวงสาธารณสุขเขาเป็นอาสาสมัครจราจร
ก็เกิดป้าย
เขาฝึกกันอยู่อาสาสมัครจราจรไงเป่านกหวีดไง
อ๋อ
เออเป่านกหวีดกันใหญ่เลยไงก็นึกว่าเป็นฝึกแอโรบิกฝึกออกกำลังกายหรือเปล่าจริงๆไม่ใช่จริงๆเขาเป่านกหวีดประท้วง
อ๋อ
แต่ว่าเขาพูดพูดถึงอาสาสมัครเนี่ยวันก่อนอสมกทมนะ
อืม ครับ
อาสาสมัครสาธารณสุขกทมเนี่ยปรากฏว่าเขาไปประท้วงที่กระทรวงสุขนะ
ครับ อ๋อ
จนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งกันที่กระทรวง
โอ้
เออ
สาธารณสุขหมายความว่าตอนนี้ความขัดแย้งเนี่ยมันได้ลุกลามนะครับและนี่ก็เกิดขึ้นเป็นภาพที่เกิดขึ้นในนครที่จังหวัดนครสวรรค์นะครับแล้วก็มีประชาชนเนี่ยไปขอเอาป้ายลงบนเงื่อนไขข้อเสนอว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม ครับ อืม อืม
ข้อเสนอว่าหากป้ายเนี่ยคุณคิดว่าคุณมีเสรีภาพในการขึ้นป้ายต่อต้านรัฐบาลอยู่เนี่ย
ครับ
คุณสามารถเอาไปติดไว้ที่บ้านของคุณหมอได้อย่ามาติดไว้กับโรงพยาบาลซึ่งเป็นภาษีของประชาชน
อ๋อ โอ้ นี่
เป็นหน่วยงานของรัฐยังไงก็ตามคุณใช้ภาษีของประชาชน
อ่า
เป็นหน่วยงานของรัฐต้อง
ใช่ อื
เอ่อเซิร์ฟบริการประชาชน
อ่าเงินเดือนก็มาจาก
ใช่ไม่ไม่
ใช่
ภาษีนี่แหละครับ
ไม่ไม่ไม่นำมาใช้เป็นเครื่องมือทางการเมือง
ครับ ใช่อ่ะ
นะครับอันนี้ก็เป็นภาพที่
ต่อไปนะครับเป็นภาพที่เห็นแล้วก็ตอนนี้ก็รู้สึกว่าแหมมันทะเลาะกันเยอะแยะเหลือเกินนะครับ
ที่ปรากฏ ครับภาพนี้ก็เป็นโค้ดคำพูดของคุณยิ่งลักษณ์ที่พูดเมื่อวานนี้
อืม อันนี้มีคนประทับใจเยอะมีคนแชร์กันมากมายครับ
มีการแชร์กันเรียกว่าสนั่นหวั่นไหวแล้วก็เป็น quote of the day เลย
อืม ครับ
นะครับคุณยิ่งลักษณ์บอกว่าถ้าเปรียบทหารต้องตาย ในสนามรบวันนี้ดิฉันในฐานะ ดิฉันต้องรักษาประชาธิปไตยก็ขอตายในสนามประชาธิปไตยดีกว่าปล่อยให้ใครมาทำลาย
อืม โอ้
สองตำแหน่งนะครับคุณยิ่งลักษณ์เป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม
ครับ ครับ
แล้วก็เป็นรักษาการนายก
อืม
รัฐมนตรี
เพราะฉะนั้นเธอนี่มี
ที่มาจากการเลือกตั้ง
ใจผมเนี่ยนะชื่นชมมากเลยนะแบบเป็นผู้หญิงเนี่ยมันใจคอทำไมถึงได้เด็ดเดี่ยวกล้าหาญอย่างนี้เป็นเราเนี่ยนะ เราทำไม่ได้อย่างเขานะ แสดงว่าผู้หญิงนี่มีใจจิตใจลึกๆนี่เข้มแข็งเหมือนมากนะ
เป็นเป็นจุดแข็งของผู้หญิงนะ
ใช่และอันนี้คือวุฒิภาวะของคุณยิ่งลักษณ์เองในสถานการณ์ทางการเมืองผมคิดว่าผ่านพ้นวิกฤตการณ์ตอนนี้ผมคิดว่าสงสัยปลายปีนี้ผมคิดว่าพวกสื่อคงให้
อืม ครับ
ปูเก้าชีวิตแน่
อืม
อืม
ยังไงก็ไม่ตายยังไงก็ยืนหยัดอยู่ต่อไปคือ
ครับ ถ้ายังอยู่ได้
ใช่ครับคือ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 ด้วยความชื่นชมนะในแง่ที่ที่ท่านออกมาพูดอย่างนี้เนี่ย
นะครับ ครับ อืม
ด้านหนึ่งเนี่ยท่านแสดงบทบาทให้เห็นว่าเข้าใจบทบาทและหน้าที่ของตัวเองในฐานะที่เป็นนายกรัฐมนตรีและโดยเฉพาะการอยู่ในฐานะรักษาการเนี่ยรักษาการท่านแทบไม่มีอำนาจอะไรเลยนะเพียงแต่ประคองให้ระบอบประชาธิปไตย
อืม ครับ ครับ อืม อ่า
มันเดินหน้าไปและขณะเดียวกันเองขณะเดียวกันเองก็คือรอให้รัฐบาลชุดใหม่ที่มาจากการเลือกตั้งรัฐบาลชุดใหม่มาท่านก็หมดภาระไป
ครับ อ่า อ่าคราวนี้ นี่วันไหนน่าจะมีเนี่ย I Love Police ครั้งต่อไป
อ่าโอเคปิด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 ก่อนปิดก่อนอันนี้เป็นเสื้อ I Love Police นะครับก็
อืม ครับ
เรามีกิจกรรมให้กำลังใจพี่น้องตำรวจนะครับกิจกรรมวันอาทิตย์สีกากีครั้งที่สอง
ครับ อืมครั้งที่สอง
ครับผม
ครั้งที่สองเป็นวันพรุ่งนี้วันวันอาทิตย์ที่สโมสรตำรวจ
จัดที่ ครับ
ครับ
อืม
นะครับแต่ว่าตอนนี้กิจกรรมหลักๆเนี่ยเราจะนัดกันที่ห้าโมงเย็นเพราะตอนกลางวันมันร้อนไป
ครับ อืม
แล้วก็หกโมงเย็นเราจะมาร่วมกิจกรรมเพลงชาติของเรา
โอ้ร้องเพลงชาติเสร็จแล้วก็เลิก
ร้องเพลงชาติร่วมกัน แล้วก็เลิกชั่วโมงเดียว
ชั่วโมงเดียว
กิจกรรมชั่วโมงเดียวงั้นใครต้องการเสื้อตัวนี้ก็ไปช้อปปิ้งกันได้ที่ที่งานแล้วก็รายได้ก็ไปสนับสนุนกิจกรรมของตำรวจที่มาควบคุมฝูงชน
ครับ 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 โอ้ดีจังครับ
เรียนให้ทราบนะมีผู้หลักผู้ใหญ่จำนวนหนึ่งครูบาอาจารย์จำนวนหนึ่งก็ชื่นชมคุณคุณสมบัติอย่างมากที่จัดกิจกรรมอย่างนี้คือคือต้องเรียนให้ทราบนะมีประชาชนจำนวนมากที่อยากแสดงความเห็นใจ
ครับ อืม
และร่วมสนับสนุนความกล้าหาญของตำรวจคือช่องทุกทางอย่างเช่นนำของบริจาคหรือร่วมกิจกรรมต่างๆที่ให้กำลังใจตำรวจและก็นี่คือช่องทางที่สำคัญแล้วและผมคิดว่ามันจะมีประชาชนจำนวนมากที่เห็นคุณค่าและความสำคัญบทบาทของตำรวจในช่วงสถานการณ์ที่ผ่านมามาร่วมกิจกรรมอันนี้มากขึ้นครับ
ครับ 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 ดีจังนะครับแล้วก็งานนี้ก็มาจากส่วนใหญ่มาจากโซเชียลมีเดียกันส่วนใหญ่มาคือบางคนไม่เคยเห็นหน้าค่าตากันก็ไปเห็นบก.ลายจุดตัวเป็นๆกัน
ครับ อืม ครับ
ที่งานนี้ได้
ครับ
นะครับแล้วก็ เอ่อ จะมีแขกรับเชิญของเรารายการเราหลายหลายท่านไปร่วมด้วยนะครับ วันนี้ก็เรื่องหนึ่ง แล้วก็จะมีผู้คนมากมายรวมทั้งตำรวจเอง ตำรวจก็จะมารับช่อดอกไม้นะครับ ถ้าท่านเตรียมไป <laughs> ถ้าท่านเตรียมไปนะก็ท่านให้ได้
<chuckles>
ให้กับตำรวจได้ แล้วมีรับทานอาหารได้ไหม เลี้ยงข้าว
มีก็โอ้เรียกว่าคราวที่แล้วนี่ต่างคนต่างทำกันมาเลย
ใช่ครับ
ครับ
จะมีกิจกรรมอะไรไหม
คือคือ คือบรรดา บรรดาคนเหล่านี้ซึ่งมีใจให้กับตำรวจ
อืม
อืม
ชื่นชมเนี่ย ก็ถามว่า เอ่อจะเอาผลไม้มาไหม
ครับ
จะ ถ้าไม่เอามาจะเอาเงินมาบริจาคช่วยเหลือเปล่าคือ
อืม
อ
ทำด้วยความสมัครืใจจริง
ม
ๆ เพื่อเห็นใน ใน ในแง่ของสิ่งต่าง ๆ ที่ท่านได้
ครับ
ได้ ได้ทำลงไปในช่วงเวลาที่ผ่านมา
อืม
ยอมเจ็บ ยอมเปลืองตัวขนาดนั้นนะครับ
ครับ
อืม
ยอมถูกด่าจากอีกฝ่ายหนึ่งในขณะเดียวกันเองก็
อืม
เอ่อ การดูแลอาจจะไม่ได้ทั่วถึงนักในสภาวะการณ์แบบนี้
ครับ
ทุกคนเห็น
อืม
ทุกคน ฟ รู้ครับ แล้วก็นี่คือรางวัลที่สังคมให้
อืม
คนส่วนหนึ่งตอบแทนให้
บางคนอยากจะเขียนจดหมายให้กำลังใจตำรวจก็ได้นะครับเขียนส่งมาที่สถานีเราเลยนะครับ
ใช่ครับ
อืม
ช่อง สิบเอ็ด เนี่ยนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะรวบรวมไปให้ รวมทั้งตำรวจคนที่เขาเตะระเบิดด้วย ที่เขาผ่าตัดไปตั้งห้าครั้งแล้วเนี่ย
จริงๆผมทำกิจกรรมเขียนจดหมายถึงตำรวจส่งไปที่สโมสรตำรวจเลยก็ได้ครับ
ครับ อ๋อ ส่งที่สโมสรตำรวจเลยก็ได้นะ
ครับผม
ใช่แล้วเขาก็จะรวบรวมทำเป็นเทศกาลแล้วก็ให้ตำรวจได้มีโอกาสนั่งอ่านนะครับสำหรับคนที่อยู่ต่างจังหวัดไม่สามารถเข้าร่วมกิจกรรมได้
ครับโอเค ครับ ได้ครับ
ครับผม
ใช่ใช่
ครับ
ผมว่าดีนะครับ อ่านให้ตำรวจฟัง
กำลังใจเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญสำหรับคนที่ทำในหน้าที่
นะฮะครับ
เพราะบางครั้งเนี่ยสิ่งที่เขาเจอเขาจะท้อแท้
ครับ
ดังนั้นเนี่ยการให้กำลังใจกันคือเหมือนการที่คืนให้ความมั่นใจให้เขาในสิ่งที่เขาทำว่าเป็นสิ่งที่ถูกต้องแล้ว
อืม ครับ
และเป็นสิ่งที่ควรจะทำแล้วในสภาวะการณ์ที่ไม่แน่ใจว่าสิ่งที่ทำเหล่านี้เนี่ยได้รับการกระทบกระทั่งหรือว่าถูกกระ
ใช่ ครับ อืม
ถูกเอ่อโจมตีอีกฝ่ายหนึ่งหรือเปล่า
บางทีโดนอีกฝ่ายหนึ่งใช้ไมโครโฟนมาด่ามาว่าบางทีก็ขวัญและกำลังใจเสีย เพราะฉะนั้นพวกเราก็ต้องให้ขวัญและกำลังใจตำรวจกลับมาเพื่อพิทักษ์สันติราษฎร์ให้เขายืนยันว่าหน้าที่ของเขาเนี่ยสำคัญที่สุดครับ
ใช่ครับ
คุณผู้ชมครับสำหรับเวลาของรายการหมดแล้วนะครับ ต้องขอขอบคุณวิทยากรทั้งสองท่านด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ครับวันนี้ผมก็ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ ผมวุฒิพงษ์พงษ์สุวรรณ อาจารย์สมบัติบุญงามอนงค์ และอาจารย์เกษมเพ็ญภินันท์ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ